ตรงไหนวะ
คือเราต้องเข้าไปข้างใน
อ๋อไอ้เหี้ยชัดเจนเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไวรัสกูขึ้น
ไหนไหนมันจะทำให้เห็นทำเลย ยิงมัน
โอ้
ยิงรัวๆเลยเหี้ยหกสิบนัดกู
โอ้พี่ยิงผมทำไมเนี่ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยล่อกันเองแล้ว
โทษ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  เองเข้าหาผมอ่ะ เองบังอ่ะ
ถอยถอยถอย เอาเอา
เออนั่นไงไอ้เหี้ย
โอ้ จบ เราอยู่
ไม่เอาคืนไอ้เหี้ย
เราอย่าอยู่ใกล้กัน
เอาคืนว่ะ เองเอาคืนเหรอ ไม่ดีนะตังผมร่วงอ่ะไม่ดีนะ
เราอยู่ใกล้กันนะเมื่อกี้
เข้าไปเก็บเออ
โอ้ อ้าวกูโดนระเบิดตัวเองตาย
กูจะเข้าไปเก็บตังค์โอ้กูจะเข้าไปเก็บตังค์เหี้ยเอ้ย
กูโดนระเบิดตัวเองตาย
เอ้ยอย่าวิ่งวิ่งออกวิ่งออกจะเก็บตังค์ หลบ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  เฮ้ยทำไมมันมีเยอะจังวะ
ทำไมมันเยอะจังวะพี่
เฮ้ยชิติด
เอ้า โอ้โห
ยิงติดไอ้เหี้ย
สรุปสรุปเรามายิงมันหรือเรามายิงกันเองเนี่ย
โอ้ยยิงติดสัตว์เอ้ยแม่งเอ้ย
อืม
เอา
เอาเอาเอา
ยิงยิงมันสิ
มันหมดแล้วพี่เราชนะแล้ว เฮ้ย
ไม่หมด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  เหลือห้าตัวอีกห้าตัว
เหลือสองตัวพี่
ตัวเดียว
มีคนเดียว
อยู่ฝั่งเองอ่ะตัวเดียว
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองมานี่เดี๋ยวผมเอง อ้าว
เรียบร้อย โอ้ ใช้ปืนเทพยิงซะด้วยไอ้เหี้ย
ผมผมยิงเจ็ดคน
ยิงติดไอ้เหี้ย ยิงติดกำลังวิ่งออกไอ้เวรเอ้ยเสือกยิงติดกู โอ้ มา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 ไปเอารถทำเกาะ